คิดว่าประเทศอะไรเล็กที่สุดในโลกครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์เหรอ อ่า สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์
จีนครับ
ขอตอบว่า สิงคโปร์ค่ะ
ขอตอบว่า ญี่ปุ่นครับ
ประเทศไอร์แลนด์ครับ
ไอ้นี่ผมรู้ผมรู้ผมรู้ประเทศนี้ผมรู้คือไม่รู้จริงผมว่ารัฐวาติกันครับที่อิตาลีครับน่าจะไต้หวันหรือเปล่าครับ
อ๋อ นครรัฐวาติกันครับ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะไลลา
ชื่อน้องโยค่ะ
ชื่อมิกกี้ค่ะ
เรียนคณะอะไรครับ
เรียนบริหารค่ะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
เรียนคณะนิเทศค่ะ
ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกคือประเทศอะไรครับ
วาติกันไหมคะ
ถูกต้องครับ
วาติกันหรือเปล่าคะยี่สิบบาทคุณแม่
วาติกันค่ะ
ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ถ้าตอบผิดยึดตังค์หมดเลย
ไปต่อค่ะ
โอเคครับ ทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือทวีปอะไรครับ
เอเชีย
ถูกต้องครับ
เอเชียหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
สี่สิบบาทแล้ว
เอเชียค่ะ
ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ไปต่อค่ะ
เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นคืออะไรครับ
โตเกียวไหมคะ
ถูกต้องครับ
โตเกียวใช่ไหมคะ
โตเกียวถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
โตเกียวค่ะ
ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อดีกว่าค่ะ
ไปต่อค่ะ
ยานอวกาศและดาวเทียมเก่ามักถูกส่งไปจบที่ไหนครับ
ติมอร์เลสเตค่ะ
ผิดครับ ขออนุญาตยึดเงินนะ
แล้วหนูเพิ่งได้มาพี่
อวกาศหรือเปล่าคะ
ผิดครับ ขออนุญาต ขออนุญาตยึดเงิน
พอยนีโมค่ะ
ถูกต้องครับคำถามสุดท้ายครับ ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ไปต่อค่ะ
ทวีปใดที่แบนราบที่สุดในโลกครับ
ออสเตรเลีย
ถูกต้องครับ ทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือทวีปอะไรครับ
เอเชียไหม
เอเชียไหม
เอเชียครับ เอเชีย
อเมริกาครับ
เอเชียครับ
ทวีปอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
เอาเธอตอบดิเธอรู้
อ่าภูมิศาสตร์ที่เรียนมา เอเชีย
เอเชียครับผม
คิดว่ามีกี่ประเทศครับ
สามสิบสอง
ประมาณยี่สิบเก้าแล้วกันเจ็ดประเทศ
สิบสี่อ่ะ
กี่ประเทศครับ
กี่ประเทศด้วย
ใช่กี่ประเทศ
น่าจะไม่สี่สี่สิบห้าสี่
ไม่ใช่
จีนสี่สิบแปดครับ
สามสิบประเทศครับ
อ่าหยิบเลยครับ เปิดดูเลยครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เฮ้ยยังไงล่ะ
เสีย
ยังไงล่ะ
เธอคนละร้อย
ไม่ไม่เธอไม่ได้คิดเลยให้เขาสิ
ไม่ของเขา
คำถามแรกนะครับ ภาคไหนของไทยมีจังหวัดมากที่สุดครับ
ภาคเหนือค่ะ อีสานค่ะ
ภาคกลางภาคอีสาน
เหนือก็ได้ครับ
คำตอบที่ถูกนะครับคือภาคอีสานครับ จังหวัดอะไรอยู่ติดทะเลมากที่สุดครับ
ประจวบครับ
กระบี่
ภูเก็ต สุราษฎร์ประจวบสุราษฎร์
คำตอบที่ถูกคือชุมพรครับ จังหวัดไหนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
กาญจนบุรี
โคราชค่ะ
โคราช
ไอ้ไม่ทราบ
กรุงเทพกรุงเทพโคราช
โคราชครับผม แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือแม่น้ำอะไรครับ
แม่กลองครับ
แม่น้ำชีเจ้าพระยา
แม่น้ำชีปิง
แม่น้ำปิง
แม่น้ำชีครับผม จังหวัดไหนอยู่ใต้สุดของประเทศไทยครับ
ยะลา
ยะลา
ไม่รู้เหมือนกันยะลา
ยะลา
ถูกต้องครับขอบคุณมากครับ